รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์สนใจลงทะเบียนได้ที่ 025395512 หรือทาง www.wisethailand.com
ครับ กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ ช่วงนี้เป็นทีเด็ดของรายการเลยนะครับ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในโลกของ eBay นะครับ วันนี้มาอยู่กับเราแล้วนะครับ คุณสมเกียรตินะครับ สวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับผม
ครับ ครับ
ครับพี่สมเกียรติมุ้ยจีนนะครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ครับก็ตรงนี้เป็นแขกรับเชิญที่น่าสนใจของเราวันนี้เลย
ครับผม
นะครับมาเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่านะครับทราบมาว่าพี่ขออนุญาตเรียกพี่มุ้ยนะครับ
ได้ครับผมได้ครับ
ครับผม พี่มุ้ยเคยจบมาทางไม่ทราบว่าจบมาทางวิศวะด้านอะไรเอ่ยแล้วก็ตรงนี้แอบถามได้ไหมครับว่าเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก่อนที่จะมาทำ eBay ครับผม
ก็จริงๆแล้วคือผมเองเนี่ยคือเรียนจบมาทางด้านของสายวิศวกรรมทางด้านของไฟฟ้า
วิศวะไฟฟ้าครับผม
ครับผม แล้วก็หลังจากที่เราสำเร็จการศึกษาปุ๊บเนี่ยก็ชีวิตเราก็เป็นปกติเหมือนคนอื่นก็คือหางานทำในโรงงาน
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือทำกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นผู้จัดการก็แล้วอะไรก็แล้วจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งณ เงินเดือนสุดท้ายก็คือประมาณ60,000 กว่าบาท ครับผม
อ
60,000กว่าบาท
ครับผืม
ม
ครับ
เรารู้สึกว่าวันนี้เราทำงานมาครบ20 ปีแล้ว
20 ปี
ครับผมเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตของเราสักทีหนึ่ง
20 ปี
ครับผมก็เลยมองว่าเราควรจะยื่นใบลาออก
อืม
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราพร้อมแล้วที่เราจะเดินออกมาสู่โลกข้างนอกซึ่งเป็นวิถีที่เป็นแบบตัวของเรา
อ
ครับผม
อืมพี่เลยเลือก
ืม
eBay
ก็ตอนนั้นเนี่ยผมออกมาเนี่ยก็คือเรามองหาหลายๆอย่างเพื่อที่จะเปรียบเทียบเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราเองเนี่ยทำงานในโรงงานเราอาจจะไม่ได้มีแผนมาก่อนว่าคิดว่าจะไปทำอะไร หรือมองว่าเราจะไปจับสิ่งนี้สิ่งนั้นแต่มองว่าการที่เราได้ออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราที่เราจะได้เดินแล้วก็เลือก
อืม ครับ อืม
แล้วพอหลังจากเปรียบเทียบเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยก็มองว่า eBay เป็นตัวหนึ่งนะที่
ครับ
มีโอกาสความเป็นไปได้ ในการที่ทำให้เราเนี่ยใช้คำว่าประสบความสำเร็จ
อื
ครับ
ครับผม
ม
พอหลังจากนั้นผมเองก็เลยเริ่มซื้อหนังสือ eBay ที่เกี่ยวกับ eBay ทั้งหมดมาประมาณ 5-6 เล่ม
<laughs> เหมือนผมเลย ครับ
หลายหลายอาจารย์หลายค่ายมากเสร็จแล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็มีของอาจารย์โจ
ครับ
ครับ
ครับผมซึ่งเสร็จสรรพหลังจากที่อ่านเราก็ลองสมัครลองอะไรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มองว่าก็ค้นพบว่าเฮ้ย
ครับ
การขายของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหา
ครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนผมคิดว่าใครคนที่ขาย eBay จะเหมือนกันหมดคือถามคำถามนี้ว่าเราจะขายอะไรใน eBay
เออ
ถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นคำถามที่แบบหนักหน่วงมากเลยขายอะไรเวลา
ใช่
ใช่
ถามขายทำอะไรใน eBay ครับขาย eBay ขายอะไรอ่ะ
อืมใช่
อา
ทุกคนถามขายอะไรนี่อันนี้คือคำถามเลยนั้นสิ่ง
<chuckles>
ครับ
ที่ตามมาก็คือว่า
ครับ
เราจะขายอะไรงั้น
อืม
เราเนี่ยมันมีความคิดที่เป็นของเราที่ว่าเราเองเนี่ยยึดติดกับตัวเรา
อืม
เราชอบสิ่งเนี้ยเรารักสิ่งนี้เราก็พยายามจะหาสิ่งนี้มาขายเพราะคิดว่าทุก
ครับ
อืม
คนเนี่ยต้องคิดเหมือนเรา
ครับ
หลังจากนั้นก็มองว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเราต้องหาที่พึ่งอะไรสักที่หนึ่งแล้วก็เลือกเปรียบเทียบเสร็จก็ค้นพบอาจารย์โจ
อืม
ก็คือว่า
ครับ
ปรากฏว่าอาจารย์โจสอนไม่เหมือนใครเลย
ปรากฏว่าอาจารย์โจสอนไม่เหมือนใคร อะไรเกิดความแตกต่างเกิดขึ้น ผมบอกตรงว่าผมมาเรียนกับอาจารย์โจ
ครับ
ต้องใช้คำว่าผมเองเรียนไปครึ่งวันพอพักเบรก ผมไปกินข้าวเนี่ยผมตอบกับตัวเองว่า ไอ้ที่ผมคิดมาทั้งหมดเนี่ย ผมคิดผิด
ที่อ่านหนังสือมาที่ลองทำมา
ใช่ คือผมคิดผิดเพราะว่าทุกค่ายทุกคนเขียนว่าไอ้นี่ก็ขายได้ไอ้นี่ก็ขายได้นาฬิกานี้ก็ขายได้ผมเดินไปจตุจักร
ครับ
ครับ
เจอนาฬิกาเรือนนึงเก่าๆผมเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ คำถามคือถ่ายทำอะไร ผมจะเอาไปขายใน eBay ครับ ก็คือ
อืม
เสียเวลานะ
อ
ไปเถอะ
อืมืใช้สัญญาณมือเลยใช่ไหมครับ
ม
ใช่มันสร้างความเจ็บปวดกับผมมากเลย
ครับ
แล้วถามว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ย
เออ
ผมจะขายอะไรในเมื่อไอ้นี่ก็ขายได้จริงๆแล้วผมไม่ได้ขายเพราะว่า
ครับ
ผมจะลงทุนไหมกับการที่ซื้อนาฬิกาเรือนนี้ประมาณ 7,000 บาทไปไว้ที่บ้าน
อื
อืม
ผมไม่ทำแน่นอน
ม อื
ครับ
ถูกไหมครับ
ม
จนกระทั่งผมมาพบอาจารย์โจแล้วก็เรียนไปครึ่งวันแล้วปรากฏว่าไอ้ที่เราคิดทั้งหมดนี่คือคิดผิด
ครับ
อืมครับ
ผิดอย่างสนิทเลย
ฮะ
นะครับผมแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะมันมีวิธีการนะ
ครับ
ที่กำหนด โดยคนอื่นจากความต้องการ ฉะนั้นพอเราเรียนเสร็จเข้าไปค้นหาความต้องการของลูกค้าก่อน
เข้าไปค้นหาความต้องการของลูกค้าก่อน อา
ครับ
ตามวิธีของอาจารย์โจ
ครับ
งั้นผมมองว่าเรามาเรียนกับอาจารย์โจเนี่ยผมบอกเลยว่าโหถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเจออาจารย์โจแล้วอาจารย์โจนี่คำว่าถ้าเข้ามาเรียนเนี่ยคือเราก็จะพบว่าอาจารย์เนี่ยเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงอย่างเดียว ทำตามครับ
อืม
อืม
ผมเองอยู่ในคลาสอาจารย์โจเนี่ยผมบอกว่าบางทีมีข้างๆมากันเป็นเพื่อนไงเป็นคู่หู buddy กันนั่งคุยอาจารย์ก็อธิบายไปเฮ้ย วิธีอาจารย์โจ คุณคิดว่ามัน work ไหม
<chuckles> ถามกันในห้องเลยเหรอครับ
มันเข้ามาอยู่ในหูผมอะ
ครับ
ผมเองไม่ได้คิดอะไรเราก็เริ่มคิดว่ามัน work ไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ ซึ่งผมมองว่า
ครับ
ทำไมอ่ะเราไม่ลองทำดูถูกไหมครับ
อืม
งั้นอย่างผมเองเนี่ยคือผมเองเริ่มลองทำถูกไหมเพราะว่าพยายามนึกถึงคำของอาจารย์มีคำหนึ่งที่เป็นประโยคเด็ดมากของอาจารย์หลุย
ครับ
ที่พูดเสมอเสมอว่าเราเนี่ยจะต้องทำไมว่าหาทองคำเนี่ยในคำพูดของอาจารย์ผมเองไม่เข้าใจผมนั่งแบบ
อืม
อาจารย์หลุยส์พูดซ้ำมากเลยว่าหาทองคำในคำพูดของอาจารย์
อา
ครับ
มันอยู่ตรงไหนทองคำ
ครับไปเยาวราชมีไหมครับ
ถูกป่ะ มีครับเดินเข้าร้านทองครับผม
อ๋อครับ
งั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยเราเนี่ยเพิ่งจะเปิดร้านมาใหม่ๆแต้มเราก็น้อยถูกไหมครับกว่าจะเปิดอะไรเสร็จสรรพเริ่มเป็นตัวเป็นตนได้เนี่ยจริงเอาจังได้ก็ปาไป6 เดือนละถูกไหม
อืม
อืม
งั้นเรามาลองใช้วิธีของอาจารย์สักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
โดยการที่ว่าเข้าไปค้นหาว่าใครเนี่ยมีความต้องการอะไรคนอื่นก็ขายอะไรเราขายได้ฉะนั้นผมมองว่าผมมาพบว่าไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่าถ้าเมืองไทย
เวลโก้เทป
ผมเพิ่งรู้นะว่าคือนี่ฝรั่งเรียกว่า
ครับ
Velcro tape
ครับ
แต่คนไทยเรียกว่าตีนตุ๊กแก
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แอะ
ครับ
งั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมีคนนี้ขายได้เดือนขายมาเนี่ย3
ครับ
เดือน
ครับ
ขายได้600 ชิ้น700 ชิ้น
โอ้โห
อือฮึ
เฮ้ยทำไมก็ถึงขายได้นะ
อืม
ครับ
ผมเริ่มต้นไปหาตัวนี้มาใช่ผมใช้เป็นคู่กันอย่างนี้นะครับผม
อืม อืม อืม
นั่นหมายความว่าผมไปหามาครั้งแรกเนี่ยในราคาที่ได้เนี่ย250 บาทต่อเซตอย่างนี้
อืม
ใน1เซตนี่คือยาว20 หลา ผมมีหน้าที่มาตัด2ฟุตนะครับ
อืม
ขายอยู่ที่2เหรียญ 1.99 หรือ 2.99 แล้วแต่บรรยากาศทางการตลาด
อืม
อื
อื
นะครับผม
ม
ม
นี่ต้องเข้าใจนิดนึง
อืม
เพื่อนผมที่เรียน eBay กับผมเรียนเป็นลูกศิษย์อาจารย์โจเหมือนกันมาเห็นผมเอ้ยขายแล้ววะ
ครับ
เอ้ยผมขายเนี่ยไอ้เทปตุ๊กแกเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่5
อืม
บาทตอนนั้นผมได้กำไร5 บาท
อืม
เพื่อนบอกว่าโอ้โห5 บาทเสียเวลาแพ็คว่ะ
อืม
ของเราเราไม่ขายว่ะเราจะขายอะไรที่มัน10
อืม
เหรียญขึ้นเรากะจะได้กำไร2
อืม
เหรียญ3 เหรียญ
อืม
ผมมองว่าเราเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยเปรียบเสมือนเราเป็นชาวประมงอ่ะเราเพิ่งหาปลา
ครับ
เรือเราก็เล็กถูกไหม อวนแล้วก็ไม่มีมีแต่สวิงแต่เราอยากไปจับปลาวาฬ ความใฝ่ฝันเราไปถึงปลาวาฬ
เดี๋ยวสวิงหักครับ
เพราะว่าอาจารย์โจบอกว่าถ้าเกิดคุณขายของราคาแพงคุณก็ไม่ต้องเหนื่อยแพ็คถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณขายของราคาถูกก็อาจจะแพ็คเยอะแต่อาจารย์โจไม่ได้พูดนะครับว่าอย่าขายของถูก ถูกไหมครับ
อืม
ผมตัดสินใจขายไอ้ตัว Velcro tape นี้ ทันที
อืม
ในที่5 บาท
ครับ
นั้น5 บาทเนี่ยผมได้ feedback กลับมาผมมองว่ามันคุ้ม
อืม
แล้วผมได้ตังค์5 บาทด้วยเพราะผมยังไม่ได้ทำอะไร
ครับ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นที่ผมขายไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งไอ้เนี่ย250เนี่ยมันเหลือ180มันเหลือ 160
อืม อ
คือลืดต้นทุนลงมา
ม
ใช่ผมไปเจอ
แทนที่ไปเพิ่มกำไร
ใช่แทนที่จะไปเพิ่มกำไรแต่ผมไปมองว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไปซื้อจากร้านที่บอกว่าค้าส่งแล้วเนี่ยขายให้ผมเนี่ยชุดหนึ่ง200ผมเดินไปเรื่อยๆผมไปพบว่าเอ้ยมันเหลือ180ผมเดินไปอีกมันเหลือ160ได้
แทนที่จะเพิ่มยอดขาย อา
อืม
ผมไปหาที่มันไกลไปอีกหน่อยมันเหลือแค่120 บาท
120 บาท
อา
ใช่
จาก200เนี่ยนะครับ
ครับถามว่าต้นทุน2ฟุตเท่าไหร่ครับ20
อืม
หลาคุณเอามาตัด2ฟุต2ฟุตคุณได้ทั้งหมด30 ชิ้น
อืม
กำไรผมเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
อือฮึ
ผมเริ่มจับปลาตัวใหญ่ได้ถูกไหมครับเพื่อนมองผมมองว่าเอ้ยอย่างนี้ผมไม่ขาย ขายได้วันละชิ้น2ชิ้นถูกป่ะ ไม่พอกินแน่ถูกป่ะแต่ผมมองว่าเอ้ยเรากินข้าวทุกมื้อนะวันนี้ถ้าไม่จับปลาเรานี้จะเอาอะไรกิน
อ
ถูกป่ะ
ื
ถ้าหวังไม่จับปลาวาฬมันคงไม่ใช่แน่ถูกไหมครับงั้นผมมีกำไรเพิ่มขึ้นผมซื้อมาทีเดียวเลยแพ็คหนึ่ง6ชุดถูกไหมเหลือ160ผมไปซื้อมาอีกทีหนึ่ง
ม
เหลือ120คือซื้อมาทีเดียวโหลนึงเลย 12ชุดราคาดาว
ครับ
อ๋อ
ทันที หามาจากแหล่งที่แบบค้าส่งจริงๆ
อ๋อ
อือฮึ
ถูกไหม
อืม
ที่แรกผมซื้อมา6ชุดเนี่ยเพื่อนถามว่า
ครับ
ไม่ขายอย่างเงี้ย6เดือนก็ขายไม่หมด
อือฮึ
หลังจากนั้นผมเองเนี่ยก็ไปนอนคิดด้วยความแบบเฮ้ยผมจะทำไงให้มันขายได้แล้วผมต้องขายให้ได้หมดภายใน3สัปดาห์หรือว่าในเดือนนี้ ผมไม่มีอะไรผมนึกถึงอาจารย์โจ แล้วก็พยายามนั่งนึกคำพูดของอาจารย์โจเสมอว่าอาจารย์โจสอนอะไรเราบ้าง คำพูดหนึ่งที่ ผมค้นพบก็คือว่าอะไรที่คุณลองขายเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย บางทีเนี่ยคุณก็ลองแพ็คเป็นแพ็คใหญ่ๆแล้วขายได้ไหม
ขายเป็นโหลขายเป็น 10
มันทำให้ผมเกิดประกายทันทีเลยว่าเอ้ยในเมื่อผมขายได้ทุกวันเลย2 ฟุตมีคนซื้อ2ชิ้น3ชิ้นทุกวัน
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะมี feedback กลับมาทุกวันทำไมผมไม่ขายอย่างเงี้ยทั้งชุดอย่างนี้เลย
อื
จากเดิมที่ผมขาย2เหรียญตอนนี้มันกลายเป็น35เหรียญ
ม
35เหรียญ
ครับใน1ชุดอย่างนี้นั่นหมายความว่าชุดนี้
อืม
โอ้
ถูกไหม
สุดยอด
ผมขายได้ประมาณเกือบ1,000ถูกไหม กำไรผมได้อย่างน้อยเสร็จสรรพกดเครื่องคิดเลข300กว่าบาทมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมผมมองว่าเฮ้ยผมเริ่มได้ปลาตัวใหญ่ละ
อ่า
ผมคาดหวังอะไรกับตรงนี้ว่าเอ้ยมันต้องขายได้ทุกวันมีคนมาซื้อผมอย่างนี้ทุกครั้งใช่ไหมผมบอกไม่ใช่ครับเดือนนึงเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมีแค่ชิ้น2ชิ้น
อืม
มีความสุขแล้วครับ
ครับโอ้
ถูกไหมครับ
สุดยอดเลยพี่มุ้ยครับผมเห็นมีผู้ชมในห้องส่ง
แค่นี้
อยากถาม
มีคำถามอยากจะถามแล้วแหละ
อยากถามคุณ
อ๋อ
นะ
สมเกียรติ
ได้ครับผมได้ครับ
ครับผม
อา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ มีคำถามอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับผมครับ
รบกวนยืนนิดนึงครับผม
ยืนนิดนึงครับ
อยากจะเรียนถามว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยประทับใจอะไรใน eBay บ้างคะ
ผมมองว่าผมเข้ามาเนี่ยหนึ่งก็คือความหวาดกลัว เพราะรู้สึกว่าผมไม่เคยส่งของให้ใคร
กลัวก่อนเลยครับ
มันเต็มไปด้วยรู้สึกว่ากลัวไปทุกอย่างกลัวไปทุกสิ่งอัน
ครับ
ครับผมเอ้เราส่งของไปเขาจะได้ของไหมเขาไปแล้วเขาจะโกงเราหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
ครับ
วันนี้พิสูจน์แล้วครับ ไม่มีใครโกงผม
อืม
ผมได้ feedback มาวันนี้สำหรับ store ใหญ่ของผม 1,957 feedback เป็นบวกครับ
โอ้
ร้านเล็กของผมตอนนี้วิ่งไปที่ 1,470 ทั้ง2ร้าน Power Seller
อื
แล้วก็ Top
ม
Seller
ครับ
แล้วทำยากไหมคะ
ผมบอกเลยว่ามันไม่ยากเลยเพียงแค่ทำตามอาจารย์โจ ไม่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันมีรูปแบบไว้ให้อยู่แล้วผมมองว่าผมไปเดินกับเพื่อน เพื่อนเดินไปเดินมาก็ไปซื้ออะไรมาสักชิ้นหนึ่งผมถามไม่ซื้อไปทำอะไรอ่ะ เอาไปลองขายดู ผมถามว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ลองไปเปิด คอมดูแล้วนั่งหน้าจอเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วไปหาว่าไอ้เนี่ยมีใครต้องการก่อนที่จะซื้อไปขายเฮ้ยไม่เป็นไรนะ300 บาทเอาไปลองดูขายเอามัน ไม่นะครับผมมา eBay เนี่ยผมขาย eBay เนี่ยขายของใน eBay เนี่ยผมต้องการเอารถเอาบ้านนะครับ
อา
ผมไม่ได้ต้องการ มาขายเอามันนะครับผมถ้าขายเอามันผมมองว่าเย็นนี้ผมไปเตะฟุตบอลดีกว่า
งั้น งั้นขอคำถามสุดท้าย ตั้งแต่ทำ eBay มาเนี่ยคิดว่า eBay เนี่ยสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ไหมเป็นอาชีพหลักของชีวิตเราอะค่ะ
ผมมั่นใจเลยว่าได้ ครับผมเพราะวันนี้เนี่ยยอดของผมเนี่ยขึ้นมานิ่ง
อืม
เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท
อืม
และบางเดือนสามารถขึ้นไปแตะครับผมกำไรหักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผม
หมายถึงกำไร อา อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หักทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
เสริมคุณสมเกียรติอีกนิดหนึ่งนะครับเสริมคุณสมเกียรติว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มจับทางได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับในโลกของ
ครับ
eBay นะครับเป็นโลกที่แปลกมากๆนะครับก็คือว่าไม่มีเพดานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่าอยากจะเพิ่มรายได้เป็น2เท่านะครับง่ายมากเลยครับเปิดแนวสินค้าขึ้นมาอีกแนวหนึ่งนะครับแล้วก็ขายเหมือนเดิมใช้วิธีคิดเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับผม
คุณจะมีรายได้เพิ่มอีกเป็น2เท่า3เท่าหรือว่า10เท่าก็ได้เป็นโลกที่เราสามารถกำหนดรายได้ของตัวเราเองได้
อืม ครับโหน่าสนใจมาก
นะครับ ครับ เชิญครับคุณมิ้นครับ
ครับ จริงๆมีคำถามครับ
ครับ
ครับอยากจะถามพี่มุ้ยว่าพี่มุ้ยมีความคิดเห็นยังไงสำหรับคนที่ทำสำเร็จกับทำไม่สำเร็จเนี่ยทำ eBay มันมีที่สำเร็จและไม่สำเร็จอยู่แล้วเนี่ยสำหรับคนที่สำเร็จเนี่ยพี่มุ้ยคิดว่าเขาทำยังไงครับ
ผมสำหรับตัวผมเลยนะแล้วก็เปรียบเทียบกับเพื่อนๆที่เราทำมาด้วยกัน ผมมองว่าเรื่องความคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
แนวคิดใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องของแนวคิดในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ถูกครับ
อืม
นั้นบางอย่างเรามีเส้นทางที่เขาพิสูจน์แล้วว่ามันสำเร็จเนี่ย ทำไมเราไม่ลองสักนิดเปิดใจให้กว้างแล้วทำตาม
อืม
เพียงแค่อาจจะฝืนแรกๆเนี่ยแต่สักพักเราจะชินแล้วมองว่าเฮ้ยมันใช่ วันที่ผมติดเป็น top rated seller ผมโทรไปหาอาจารย์โจแล้วก็บอกอาจารย์โจว่าเฮ้ยวิธีอาจารย์โจ work มากเลยครับอาจารย์โจบอกว่าเป็นธรรมดาผมต้องสอนอะไรที่มัน work ให้กับคุณอยู่แล้ว
เอ้ยชอบมากเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้งั้นของบางอย่างเนี่ยเพียงแค่บางมุมเนี่ยเราเพียงแค่ ลองเปลี่ยนวิธีคิดของเราอย่างผมขายตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมขายสู้จีนไม่ได้ เพราะจีนขายถูกมากเพราะดีไม่ดีนี่อาจจะมาจากจีน
อืม อืม
ถูกไหมครับ แต่บางทีผมมานั่งแล้วก็นอนคิดว่าถ้าเกิดเป็นอาจารย์โจอาจารย์โจจะขายอะไร ผมนึกถึงคำพูดของอาจารย์โจแล้วครับว่าตอนที่ไปเดินที่สำเพ็งด้วยกัน
ใช่
อาจารย์บอกว่าไอ้เนี่ยบางทีคุณเอามารวมกันได้ไอ้ที่คาดผมคุณซื้อดอกไม้มาติดอาจารย์พูดได้ซ้ำไปว่าไอ้ติดซิปร้อยเนี่ยคุณเหมือนตลกนิดนึงบอกว่าเฮ้ยคุณทดสอบได้ว่ามันหลุดง่ายหรือเปล่าเวลาที่ส่งไปแล้วมันมีชำรุดเสียหายไหม
กลัวส่งเป็นชิ้นเดียวแล้วตอนหลังมันเป็น2ชิ้นนะครับตอนไปถึงนะครับ
ใช่ ใช่ใช่มันแยกกันหรืออะไร
ฮะ ครับ
ลูกค้าจะงง
ประมาณนี้ลูกค้าอาจจะ
ฮะ
ประจานได้หรือว่าด่าได้งั้นผมเลยมองว่าไอ้วันนี้ผมเอามาขายผมสู้ไม่ได้
ครับ
ถูกไหมคำถามผมคิดว่าคนซื้อลูกปัดเนี่ยเอาไปทำอะไรผมไม่รู้ว่าผมเป็นผู้ชาย เอาไปทำนับเป็นลูกประคำหรือเปล่าก็ไม่ใช่ปรากฏเราค้นพบว่าเขาไปทำสร้อยข้อมือ ถูกไหมเรายิ่งหาเข้าไปเราค้นพบว่า ไอ้คนจีนเนี่ยขายนะเขาคือคนจีนเนี่ยเขาขายกันที่ถุงละ100ถุงละ50ชิ้น
อืม
ถุงละ25ชิ้น แต่สิ่งที่ผมค้นพบคือว่าคนฝรั่งเนี่ยข้อมือจะใหญ่
อืม
ต้องใช้ลูกปัดเนี่ยประมาณ 28 ชิ้น ถึง 30 ชิ้น
โอ้โหถึงกับ
อืม
ค้นคว้ามาแล้วเรียบร้อยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมมองว่าถ้าคุณต้องการลูกปัดสลับลายกันมีทั้งหมดประมาณสัก 7-8 สี ถ้าคุณต้องซื้อร้านนี้2เหรียญร้านนี้3เหรียญ8ชิ้นก็ไปกลายเป็นเท่าไหร่16เหรียญแล้วไหนต้องคุณต้องมาซื้อห่วงซื้อตะขอเพื่อจะมาร้อยให้ได้
อือฮึ
สร้อยข้อมือ1เส้น
อืม
ที่เหลือเอาไปไหนสักพักคุณก็ลืมแล้วก็ทิ้งเป็นขยะ
อืม
ผมมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเปลี่ยนวิธีใหม่ดีกว่าผมก็ซื้อมาเหมือนเดิมแล้วผมก็มารวมกันแล้วก็ทำเป็นเซตงั้นใน1เซตก็จะมีลูกปัดอย่างนี้ต่างสีต่างขนาดให้คุณไปร้อยเอาเอง
อ
ผมมีรูปตัวอืย่างให้คุณดูเสร็จแล้วผมก็มีตะขอมีเขาเรียกว่าตัวฮุกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเป็นเซต
ม
อือฮึ
จากเดิมที่ผมตั้งใจว่าผมจะขายอย่างเงี้ย50ลูก100ลูก5เหรียญ7เหรียญผมขายเป็นเซตผมขายได้12เหรียญกว่า
อืม
ความสุขเกิดครับ ถูกไหม งั้นคนซื้อคือตรงใจไงอยากได้แบบนี้ ครับผม
ครับโหเยี่ยมมากๆเลยอยากให้พูดถึงเรื่องการดูแลลูกค้าด้วยที่เรา
อืม
บางทีเราบอกไปสอนไปไม่รู้ว่าเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วมีการ์ดอะไรส่งไปด้วยพร้อมกับการส่งของอะไรไหมครับ
อ๋อตรงนี้นี่คือผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากผมบอกตรงว่าผมขาย eBay เนี่ยผมไม่แข่งเรื่องราคา
ครับ
ใครจะขายราคาถูกยังไงผมมองว่าไม่เป็นไร ซื้อร้านคุณเนี่ย10คนมาซื้อร้านผมคนหนึ่งผมก็ภูมิใจแล้ว
อืม
ถูกไหมผมอยู่ได้ถูกไหม
ครับ
งั้น concept เดียวกันวิธีเดียวกันจากของชิ้นหนึ่งเริ่มมีหลายๆชิ้น item ผมเริ่มมากขึ้น50 item 80 item เพิ่มขึ้น
ครับ
งั้นถามว่าการดูแลลูกค้าสำคัญไหมสำคัญมากอาจารย์โจเน้นย้ำเลยว่า เมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นแล้วว่าเขาซื้อของปุ๊บกรุณารีบ feedback ทันที
อื
ไม่มีลังเลใจไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ม ครับ ครับ
feedback ทันทีถูกไหมครับ
โอ้ครับน่าสนใจ
ถามว่าไอ้ feedback อย่างเงี้ย
ครับ
ข้อความอะไรต่างๆมาจากไหนมาจากอาจารย์โจครับอาจารย์โจเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ โอ้สุดยอดเลยโอ
ครับขอเสียงปรบมือด้วย
มันอยู่ในนั้นแล้วค้รับ
ครับครับ
เพียงแค่คุณแบบ
เสียดายจริงๆที่เวลาน้อยมากๆเลยเนาะ
thank you ทุกอย่างครับผม
<chuckles> ครับ
เสียดายจริงๆอยากจะเสริม
อยากรู้เพิ่มตรงนี้เนาะครับต้องทำยังไงอาจารย์ไปอบรมที่ไหนดี
ครับ ครับ อบรมลูกเดียวครับนะครับทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะครับ
<laughs> ครับ
นะแล้วก็วันเสาร์นะครับก็จะมีกันเต็มๆเลยแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสวนจตุจักรนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับไปเรียนรู้กันได้นะครับวันละ3รอบนะครับรอบเช้า 9:30 นนะครับถึงเที่ยงนะครับรอบที่2ก็คือบ่าย2โมงถึง5โมงเย็นแล้วก็รอบสุดท้ายคือ6โมงเย็นถึง2ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับก็อย่างที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ
ครับ
พอโทรเข้าไปเนี่ยนะครับต้องขออดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีสายแจมกันนะฮะ
ครับ สายร้อน
สา ยร้อนครับ <laughs> ก็ต้องอดทนนิดนึงก็ทางทีมงานก็ขออภัยมาล่วงหน้าสำหรับผู้ที่อยากฟังออนไลน์นะครับว่าบางทีอยู่เชียงรายเชียงใหม่อยู่
<chuckles>
สงขลานะครับสามารถเข้ามาที่ wisethailand.com นะครับหรือว่า Facebook ของเรานะครับ Facebook/wisesuccessclub นะครับสามารถเข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนว่าจะเรียนออนไลน์ สามารถชมได้เหมือนกับท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องเรียนของเราเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราให้อยู่ที่
อืม
100 ท่าน
ครับ
ทุกสัปดาห์เต็มเกือบทุกสัปดาห์นะครับว่า 100 ท่านเต็มเป๊ะนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ถ้า 3G มาเมื่อไหร่นะครับเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะครับเราก็จะให้เป็น1,000 ท่าน
ดูผ่านมือถือได้เลย
ดูผ่านมือถือได้นะครับนะเยี่ยมมากๆเลยครับคุณมิ้นครับวันนี้
อืม ครับผม ครับ ยังไงวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ